สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาต่อกันใน เช้าวันที่ 9 นะครับ โดยเช้าวันที่ 9 เนี่ยเราเริ่มมาด้วยการที่เราไปสถานีตำรวจนะเพื่อที่จะไปตามหาน้องชายของเอมี่นะครับ เอมี่ก็คือ ผู้นำของกลุ่มเรานะครับ หลังจากที่ค้นหาไปสักพักหนึ่งนะครับ เราก็ได้เจอกับกระดาษนะครับที่บอกว่า น้องชายของเอมี่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ ซึ่งในกระดาษเนี่ยจะมีเป็นตัวเลขของ โล่นะครับ โล่ที่เขาใช้ถือนะครับ แล้วก็ในตัวเลขนั้นนะเขาจะบอกว่า เขาเอาไปใช้ที่ไหนบ้างนะครับ ซึ่งเอมี่ก็ไปเจอนะครับ แล้วก็รู้ว่าน้องเนี่ยอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับ หลังจากที่ทำภารกิจส่วนตัวของเอมี่เสร็จนะผมก็เลย ขับผ่านรัง Zombie นะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงทางเข้าบ้านเราพอดีนะครับ ผมก็เลย แวะจัดการรัง Zombie ตรงนี้ไปก่อนสักพัก แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจต่อไปกันด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้เอาเอมมี่ไปพักนะเพราะว่าเขาติดเชื้อนะครับ แล้วผมก็ได้เปลี่ยนตัวละครมานะ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ได้มาทำภารกิจของแก๊งที่เขาบริจาคเลือดนะครับ โดยแก๊งเนี่ยเขาบอกว่าคือเขาได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีกลุ่มหนึ่งนะครับในเลควิวเนี่ยเขาโดน อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เป็นศัตรูกับพวกเขานะครับโจมตีนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่พยายามโจมตีพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยถามเราว่าเราเนี่ยอยากไปช่วยเขาไหมนะครับ เราก็เลยตอบตกลงว่าเราจะไปช่วยเขาเอง นะครับ แล้วเราก็ไปคุยกับเขานะเขาเลยบอกเราว่าอันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ง่ายๆนะก็คือเขาเนี่ยโดนคนกลุ่มหนึ่งตามล่าอยู่นะครับเขาก็เลยโทรขอความช่วยเหลือนะแล้วเราก็มาช่วยเขาไว้ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนเขาอีก2คนเนี่ยก็คือเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วเราก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวเราเนี่ย พอจะรู้จักคนที่ช่วยเขาได้นะเราก็เลยพาเขาไปนั่นเองนะครับ หลังจากที่ทำภารกิจเสร็จนะผมก็ได้ฟาร์มรอบบ้านแล้วก็ กลับบ้านนะครับ แล้วก็มาเจอกับผู้รอดชีวิตคนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า เขาเนี่ยถูกแยกออกจากกลุ่มของเขานะครับ แล้วเขาถามเราว่าเนี่ยเราเนี่ยสามารถไปส่งเขาได้ไหมที่จุดนัดพบนะที่ลานดาวเฮาส์ได้ไหมนะครับ เราก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปส่งเขานั่นเองนะครับ พอเรามาถึงนะเขาก็บอกว่าคือเพื่อนเขาตายกันหมดบ้านแล้วนะครับ ไม่เหลือใครอยู่แล้ว เหลือแต่รัง Zombie นะ เราก็เลยต้องเคลียร์ Zombie ช่วยนะ แต่พอเราเคลียร์ไปสักพักเรา ไปเคลียร์ด้านในครับ แล้วทีเนี้ยเราไม่ได้ออกมาช่วยเขาด้านนอก เพราะโดน Zombie รุมกัดตายนั่นเองนะครับ หลังจากช่วยเขาไว้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมก็ฟาร์ม ไปนานพอสมควรนะ จนมันตกเย็นนะ ผมก็เลยมาทำภารกิจของกลุ่มบริจาคเลือดอีกเหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่าเขาอะนะครับ โดนพวกมันเนี่ย พวกมันก็คือกลุ่มโจรนะ มันมาสอดแนมนะครับ แล้วเขาจะมาบุกฐานนะ เขาก็เลยอยากรู้ว่าเราเนี่ยจะช่วยเขาไหมนะ แล้วเราก็ตอบตกลงไปว่าเราจะช่วยเขานะครับ กลุ่มโจรก็คือกลุ่มเดียวกันกับที่เรา ไปช่วยเมื่อรอบที่แล้วจำได้ไหม ภารกิจของกลุ่มนี้แหละนะที่เราไปช่วยของรอบที่แล้วนะที่เราไปช่วยเขามานะก็คือน่าจะกลุ่มเดียวกันนะครับ แต่รอบนี้เขาจะมาบุกฐานของ กลุ่มบริจาคเลือดโดยตรงเลยนะครับ หลังจากที่ช่วยเขาเสร็จนะเขาก็บอกกับเราว่าแถวนี้มันอันตรายนะครับฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะยืนหยัดได้อีกนานแค่ไหนนะครับถ้าเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเรานะครับ แล้วเขาบอกว่าเขายินดีที่จะเข้าร่วมกับพวกเรานะครับถ้ามีความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเราก็เลยตอบว่า แน่นอนนะครับเพราะว่าเราคิดว่าคุณเนี่ยเข้ากับเราได้ดีนั่นเองนะครับ
Stay cool. Help's coming.
หลังจากทำภารกิจของพวกเขาเสร็จผมก็รีบออกมาจากพื้นที่บ้านของเขานะเพราะว่าผมจะไปช่วย Survival อีกกลุ่มหนึ่งที่เขาโดน Zombie บุกอยู่นะครับแล้วเขาต้องการให้เราไปช่วยนะครับ ตอนที่ผมไปเนี่ยคือ Zombie เยอะมากนะ Zombie มันตาสีฟ้าด้วยนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าตาสีฟ้ามันช่วยอะไรนะแต่ว่าจากที่ผมสังเกตนะก็คือผมยิงหัวนัดเดียวแล้วมันไม่ตายครับมันต้อง2นัดนะครับถึงมันจะตายนะ โอ้ยเยอะจัด
Almost out of that. That ain't good.
โอ้โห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 
Don't give up, guys! Almost out of that.
โอ้ย กระจกรถแตกไหม
That was pretty easy. Unusual, but I'll take it.
หลังจากช่วยเขาเสร็จนะเหมือนเขาจะมีของที่จะแลกเปลี่ยนซื้อขายกับเรานะครับ
โอ้โห
แต่ว่าผมไม่ได้ดูนะผมก็เลยรีบกลับบ้านนะ หลังจากกลับบ้านมาแล้วนะผมก็ได้พา เอมมี่เนี่ยไปตามหาน้องชายต่อนะครับ พอเอมมี่มาถึงนะเขาก็มาเจอกับรถสายตรวจของน้องชายของเขานะครับ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาต้องตามหาน้องในบริเวณนี้นะครับ พอเอมมี่มาถึงนะเขาก็ได้พบว่าน้องชายเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วน้องชายเขาก็ทิ้งโน้ตเอาไว้ให้ด้วยนะครับ โดยภายในโน้ตเขาเขียนว่า เขาขอโทษนะครับ เขาทนไม่ได้ที่จะเป็นหนึ่งในพวกมันนะหนึ่งในพวกมันก็คือหนึ่งในพวกของ
น้องชายเขาตายครับคนนี้เลยนี่
Zombie นะครับ เขาก็เลย
โอ้โห
ฆ่าตัวตายนะครับ แล้วก็เขียนว่า หากครอบครัวของเขานะมาพบเห็นสิ่งนี้นะเขาก็หวังว่าครอบครัวเขาเนี่ยจะจำเขาได้ในสิ่งที่ดีๆนั่นเองนะครับ
เศร้าเลย เขาร้องไห้เลยครับท่านผู้ชม
หลังจากพาเอมี่ไปตามหาน้องชายเขาเสร็จเนี่ยผมก็ได้ไปทำภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนะ โดยเขาบอกว่า เขาเนี่ยกำลังตั้งฐานใหม่นะเขาต้องการให้เราเนี่ยแบ่งวัสดุให้กับเขานะครับ แต่ว่าผมก็เลือกที่จะปฏิเสธไปแล้วก็บอกว่าให้เขาเนี่ยหาของด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ